สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะคะของปี สองพันสิบเก้า ก็ก่อนอื่นนะเกดต้องขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆเนี่ยทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทุกคนเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้สวยๆรวยๆเฮงๆแล้วก็ปังๆนะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มี Subscriber เนี่ยใหม่ๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะก็สัญญานะคะว่าปีนี้เนี่ยจะทำคลิปเนี่ยให้บ่อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เกดก็จะมาทำคลิป The Best of Skincare นะคะของปีที่ผ่านมานะคะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเกดชอบ skincare ตัวไหนบ้างนะต้องบอกก่อนนะคะว่า skincare ที่เกดคัดเลือกมา skincare ที่บางตัวเนี่ยซื้อซ้ำบ่อยมากๆเลย บางตัวเนี่ยเป็นตัวที่ติด favorite นะคะของปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยยังคงใช้ ต่อเรื่อยมาจนถึงปี สองพันสิบ ดูกันนะคะว่าเกดเนี่ยชอบตัวไหนบ้างในปีที่ผ่านมาค่ะก็มาดูในหมวดของ cleansing นะคะหมวดปีที่ผ่านมาเนี่ยเกดค่อนข้างที่จะรวบรัดตัดตอนนะคะในการทำความสะอาดหน้ามากๆเลยนะคะ แต่ต้องเน้นให้มีความสะอาดชอบ cleansing นะคะของยี่ห้อนี้ค่ะเอ่อ bifesta เป็นรุ่นสีชมพูเท่านั้นนะคะ คือตัวนี้เนี่ย cleansing นะคะที่เอ่อเช็ดหน้าเนี่ยสะอาดมากๆเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยยังคงหลงเหลือความชุ่มชื้นที่ผิวนะคะ ไม่ทำให้ผิวเนี่ยแห้งจนเกินไปใช้มาแบบว่าค่อนข้างเนิ่นนานมากๆเลยนะคะแล้วก็หมดไปเยอะมากนี่จะให้ดูซากที่ยังเก็บไว้อยู่นะคะ นี่ก็คือเป็นซากที่เก็บไว้นะคะ ก็คือซื้อซ้ำบ่อยมากแล้วก็ชอบมากๆนะคะแล้วนี่ก็มีสต็อกเก็บไว้อีกอันหนึ่งด้วยนะก็ในแผ่นทำความสะอาดเขาเนี่ยค่อนข้างนุ่มนะคะแล้วก็ไม่บาดหน้าชีทเขาเนี่ยนะคะจะมีความหนานุ่มนะคะแล้วเนี่ยหนานุ่มแบบนี้เอ่อรุ่นสีชมพูเนี่ยเพิ่งเข้าเมืองไทยได้ไม่นานนะคะเขาจะมีรุ่นอื่นเนี่ยที่เข้ามาก่อนนะคะเป็นสีอื่นรวมทั้งตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นเอ่อซองสีทองเหลืองๆอะค่ะที่เป็นรุ่น Oil In เนี่ยตัวนั้นเกดก็ลองใช้แล้วนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องกลับมาใช้ที่ตัวหน้านะคะสามารถเช็ดเอ่อมาสคาร่านะคะหรือว่าอายไลเนอร์ได้เลยเนี่ยเนี่ยถ้ามีโปรโมชั่นดีๆเนี่ยเกดจะซื้อตุนไว้เนี่ยประจำเลยเนี่ยขายที่ซองละสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะนะคะหรือว่า Lazada เนี่ยชอบมีโปรโมชั่นนะคะหนึ่งแถมหนึ่งถ้าหนึ่งแถมหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยเกดซื้อตุนตลอดเลยนะคะเป็นตัวที่ชอบมากจริงๆสำหรับหมวด cleansing นะคะเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะชอบผลิตภัณฑ์นะคะในการทำความสะอาดที่เป็นในรูปแบบของเนื้อ balm แล้วก็เนื้อ oil นะคะสำหรับเนื้อ balm ที่เกดชอบอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะเป็น Clinique Take the Day Off นะคะอันไหนนะคะที่เกดเนี่ยมีการแต่งหน้านะคะไปทำงานแต่ง full coverage เนี่ยนะคะเกดก็จะต้องใช้ตัวนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยได้ล้ำลึกมากๆเขาจะเป็นเนื้อ balm แบบนี้เลยนะเนี่ยก็ใช้เกือบหมดแล้วนะคะตัวนี้นะคะก็คือแตะน้ำนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆคลึงที่ใบหน้านะคะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะคะล้างเอาคราบเครื่องสำอางออกเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้หน้าเกดเนี่ยแห้งจนเกินไปนะถ้าใครมี budget นะคะก็เอออยากจะให้ไปลองใช้ดูนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาทำความสะอาดได้ดีจริงๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็นตัว oil นะคะตัว oil เนี่ยเกดตอนแรกเนี่ยตัวนี้เนี่ยเกดไม่คิดว่าเกดเนี่ยจะชอบนะคะเพราะว่า เอ่อตัวที่เกดชอบของปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะคะก็คือเอ่อเจ้าตัว oil ของชูอุเอมุระก็ยังชอบอยู่นะคะแต่ว่าติดในเรื่องของราคานะคะที่เขาค่อนข้างจะสูงมากเกินไปนะต้องมีเงินเหลือๆจริงๆนะคะเกดก็เลยไปลองซื้อตัวอื่นเนี่ยมาใช้ดูบ้างนะก็คือของเจ้าตัวนี้นะคะเอ่อ L'Occitane เอ่อ Shea Butter ด้วยนะคะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เกดใช้แล้วเนี่ยก็ไม่แพ้นะคะแล้วก็ไม่มีการระคายเคืองนะและเป็น oil ที่เนื้อเบามากนะคะพอๆกับของชูเอมุระที่เกดเคยชอบนะคะแล้วปัจจุบันก็ยังชอบอยู่แต่ว่าราคามันสูงนะคะยังไม่ได้แบบว่าอยากจะ spend เงินไปกับตรงนั้นมากคือมันดีเนื้อเบานะคะทำความสะอาดเนี่ยได้ดีจากการที่เมื่อเกดใช้ตัวนี้เนี่ยในการ cleansing ใบ เอ่อสำลีนะคะที่เอ่อแตะกับตัว cleansing water นะคะมาเช็ดหน้าอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อ confirm ว่าหน้าเกดสะอาดจริงๆหรือปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่หลงเหลือรอยคราบเครื่องสำอางเลยนะคะเป็นอีกตัวที่ชอบมากๆแทบจะทดแทนตัวชูอุเอมุระที่เคยชอบได้เลยนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยจะ soft ลงมากว่าตัวเอ่อชูเอมุระเนี่ยค่อนข้างมากนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าปีที่แล้วเนี่ยใช้แล้วก็ชอบก็ตัว
ค่ะแล้วมาก
cleansing อีกตัวหนึ่งนะคะก่อนจะเข้าไปถึงขั้นตอนการบำรุงนะคะเราก็จะล้างหน้าเป็นรอบสุดท้าย Doctor Wu นะคะ Cleansing Gel Hyaluronic Acid นะคะตัวนี้เนี่ยคือเป็น Cleansing Gel นะคะเนื้อค่อนข้างเบาเพราะผสมสารที่ให้ความชุ่มชื้นอย่าง Hyaluronic Acid ด้วยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะไม่ทำให้หน้าตึงหน้าเอียดนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเวลาล้างเนี่ยนะคะผิวไม่ได้สูญเสียความชุ่มชื้นไปนะคะก็ตัวนี้เนี่ยชอบนะคะเป็นของไต้หวันนี้ก็มาเข้าสู่ขั้นตอนของการบำรุงผิวกันนะคะก็มาพูดกันถึงในกลุ่มของโทนเนอร์กันก่อนการใช้โทนเนอร์เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆๆๆเลยนะคะว่าหลังจากที่เราล้างหน้านะคะหน้าเราเนี่ยจะมีความเป็นด่างนะคะแล้วโทนเนอร์เนี่ยเขาจะไปช่วยปรับนะคะความสมดุลของผิวเนี่ยให้มันดีมากแล้วก็จะเป็นการเปิดผิวนะคะเพื่อให้ skincare ที่ลงหลังจากนี้นะคะทำงานส่งเสริมกันได้มีประสิทธิภาพมากก็โทนเนอร์ที่เกดใช้แล้วชอบในปีที่ผ่านมานะคะมีทั้งหมดสองตัวแรกเนี่ยใช้หมดไปแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ไปซื้อคือเจ้าตัว Kiehl's นะคะ Calendula นะที่เป็นดอกดาวเรืองค่ะเดี๋ยวเกดจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ นั้นเนี่ยคือจะบอกว่าดีมากแล้วก็ชอบมากนะคะมีการเดี๋ยวต้องไปซื้อซ้ำมาแน่นอนเลยจะช่วยปลอบประโลมผิวในช่วงไหนเนี่ยที่เกดไปกดสิวมานะคะหน้าหน้าเนี่ยยังมีความเป็นแดงเป็นเม็ดนะคะแล้วก็ยังอักเสบอยู่เนี่ยใช้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยเขาจะช่วยปลอบประโลมผิวนะคะแล้วก็ไม่ทำให้ก่อเกิดการระคายเคืองที่มากขึ้นให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะคะชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเจ้าตัวป้า Paula's Choice นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ Skin Recovery นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นโทนเนอร์นะคะที่เหมาะกับผิวแห้งถึงผิวธรรมดานะคะก็อย่างตามชื่อเขาเลยเนะเป็นตัว Skin Recovery นะคะซึ่ง จะช่วยแบบว่าฟื้นฟูผิวก็ช่วยแบบว่าทำให้ผิวเนี่ยปลอบประโลมนี้ว่าช่วงไหนผิว sensitive มากๆไปกดสิวมาหรือไปตากแดดมาเยอะนะคะตัวนี้ก็ช่วยปลอบประโลมให้กับผิวเนี่ยได้ดีมากชอบนะคะแล้วก็ราคาย่อมเยาวคือเกดซื้อมาเนี่ย ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะซื้อตลดราคาพอดีน่าจะตกอยู่ที่ประมาณขวดละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะทีนี้นะคะหลังจากการล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็มาถึงการใช้ตัวบำรุงกันนะคะก็เกดจะพูดถึงตัว pre serum เกดชอบอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองตัวนะคะก็ตัวของ Vichy นะคะ Mineral แปดสิบเก้านะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าโด่งดังมากๆเลยนะใครๆก็พูดถึงเกดก็เลยไปลองซื้อมาใช้ดูบ้างนะคะคือตัวนี้เนี่ยให้ความชุ่มชื้นเนี่ยได้ค่อนข้างดีก็เป็นเวชภัณฑ์เวชสำอางนะคะซึ่งเเขาเนี่ยไม่ผสมสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะตัวนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะคือเกดสามารถใช้เนี่ยหลังโทนเนอร์ทำให้เครื่องสำอางเนี่ยที่ลงหลังจากนั้นเนี่ยเป็นคราบก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคะก็เป็นตัวที่เกดทำรีวิวแยกเอาไว้แล้วด้วยตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นเอ่อ
นะแล้วด้วยนะ
Immortelle Reset นะคะ Nude นะเซรั่มตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น pre serum เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่ชอบเขานะคะเพราะว่าเห็นไหมเนื้อเขาจะเป็น texture แบบให้ความชุ่มชื้นเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วกลิ่นเนี่ยก็มีความผ่อนคลายมากๆนะแต่เกดจะไม่ได้ใช้ตัวนี้เนี่ยในช่วงเช้านะคะจะใช้เขาตอนกลางคืนเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะเเป็นเนื้อที่ซึมได้ ยากหน่อยนะคะคือตัวนี้เนี่ยจะซึมเร็วกว่านะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะซึมช้าหน่อยนะคะแล้วก็เกดรู้สึกว่าถ้าใช้ตอนเช้าเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อ oil นะคะมันจะค่อนข้างมันหน้าเกินไปมันอาจจะทำให้เครื่องสำอางเกดเนี่ยเป็นคราบได้นะคะเกดก็เลยไปใช้ตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าใช้แล้วชอบมีความฟูนะคะมีความชุ่มชื้นที่มากขึ้นนะคะแล้วก็กลิ่นมันผ่อนคลายเรารู้สึกว่าเราใช้ตัวนี้แล้วเรานอนหลับเมื่อจบ pre serum นะคะเราก็ยังมีตัวเซรั่มนะตัวเซรั่มที่เกดจะมาพูดถึงในวันนี้นะเซรั่มที่เป็น favorite นะเหมือนกับปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะคะก็คือเจ้าสองตัวนี้นะคะไม่พูดเยอะนะเดี๋ยวจะเบื่อกันนะคะก็คือเป็น Clarins นะคะ double serum กับตัว Estee Lauder Advanced Night Repair เอ เอ็น อาร์ นั่นเองนะคะคือจะบอกว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยคือมันดีมากในวันที่หน้าพังๆมานะคือเดี๋ยวเกดพูดถึงตัวนี้ก่อนนะเป็น double serum ของ Clarins ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเนื้อ oil นะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยเล็กๆบางในเรื่องของรอยริ้วรอยเล็กๆบางๆนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวอะ skin barrier ของผิวเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นนะคะก็ตัวนี้เนี่ยเกดใช้มาเกินสิบขวดแล้วนะคะแล้วก็ขวดนี้เนี่ยเป็นขวดสุดท้ายนะคะไม่มีสต็อกเหลือแล้วนะคะสำหรับปีนี้เนี่ยก็คงจะอาจจะลองเปลี่ยนนะคะไปใช้ skincare ตัวอื่นดูบ้างนะคะอยากรู้ว่าตัวอื่นเซรั่มเขาดียังไงนะคะก็อาจจะปีนี้อาจจะยังไม่ได้ซื้อตัวนี้เนี่ยนะคะเป็น Advanced Night Repair เป็นตัวที่แบบว่าทุกคนนะต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะเนี่ยถ้าเรานอนดึกนะคะหรือว่าหน้าโทรมหรือว่างานเครียดเนี่ยตัวนี้เขาจะช่วยแบบว่าทำให้ผิวแบบอิ่มฟูนะคะดูหน้าไม่โทรมจนเกินไปแล้วก็ช่วยทำให้รูขุมขนเนี่ยมีความแบบว่ากระชับที่มากขึ้นนะคะแต่ไม่ได้ทำให้รูขุมขนหายไปนะคะ การที่รูขุมขนจะหายไปได้เนี่ยคงต้องใช้ในเรื่องของการเลเซอร์อย่างเดียวก็เป็นขวดสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ซื้อสต็อกเก็บเอาไว้ ปีนี้นะคะเป็นปีที่คิดว่าอยากจะลองใช้ skincare ตัวใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ลองใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สองตัวนี้เนี่ยสำหรับปีนี้อาจจะยังไม่ได้กลับไปซื้อเขานะคะแต่ก็ยังเป็นตัวที่ชอบเหมือนเดิมรักเหมือนเดิมนะคะแต่ ขอลองตัวอื่นก่อนแล้วกันนะถ้าใช้ตัวอื่นแล้วดียังไงนะคะหรือว่าดีเท่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็มาถึงในกลุ่มนะคะสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มของ Moisturizer นั่นเอง Moisturizer ที่เกดชอบนะคะมีทั้งหมดเนี่ยสามตัวนะคะซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยเกดจะเน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นเนี่ยเป็นหลักนะคะมีตัวที่เป็น drugstore อยู่สองตัวด้วยพูดถึงตัวที่เป็น drugstore ก่อนนะคะตัวแรกเนี่ยก็คือจะเป็นของ CeraVe ตัวนี้เนี่ยเอ่อจะเป็น Facial Moisturizer Lotion นะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีส่วนผสมนะคะที่ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองปลอบประโลมผิวนะคะเขาจะมีส่วนผสมเนี่ยทั้งเอ่อคา ceramide นะคะ niacinamide แล้วก็ hyaluronic acid นะคะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองทำให้ผิวแข็งแรงนะคะตัวนี้นี่คือแบบจะบอกว่าดีมากๆนะคือเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบโลชั่นที่ แบบให้ความชุ่มชื้นได้ดีจริงๆเลยนะแล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเวชสำอางนะคือแบบโอเคมากๆแล้วตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เกดจะใช้ในช่วงกลางคืนนะคะคือเกดจะบีบแบบปั๊มเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าตอนนอนเนี่ยเรานอนในห้องแอร์ใช่ไหมแล้วผิวบางทีมันจะมีการแห้งการลอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกดก็จะเลยลงตัวนี้ค่ะเข้าไปให้มันเยอะๆเลยนะคะแบบปั๊มหลายๆปั๊มเลยนะคะเพราะว่าราคาไม่แพงอ่ะตัวนี้เนี่ย เอ่อห้าสิบ ห้าสิบสอง มิลลิลิตร นะราคาเขามาแค่ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทเองนะคะถือว่าเป็นเอ่อ skincare ที่แบบถูกแล้วก็ดีมากๆนะคะใครที่แพ้ง่ายระคายเคืองง่ายนะคะแล้วก็ผิวเนี่ยเอ่อแห้งถึงผิวผสมเนี่ยควรไปตามตัวนี้มากๆเลยนะคะเพราะเป็น skincare ที่แบบว่าถูกแล้วก็ดีนะคะแล้วความชุ่มชื้นเนี่ยมาเต็มมากๆเลยนะคะมอยเจอไรเซอร์ที่เกดจะใช้ช่วงเช้านะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ทำให้เอ่อ เครื่องสำอางเกดเนี่ยเป็นคราบนะคะก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ La Roche-Posay จะเป็นรุ่นเอ่อ Toleriane Ultra นะคะซึ่งเอ่อจะเป็น Intense Soothing Care นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น Moisturizer ที่เอ่อคนผิวธรรมดาหรือว่าผิวมันเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่าเขาจะไม่ทำให้หน้าเนี่ยเอ่อมีความมันที่มากเกินไปนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย เป็นเวชสำอางเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ มีส่วนผสมที่ทำให้เกิดการระคายเคืองตัวนี้เนี่ยเกดใช้แล้วพอแต่งหน้าตอนเช้าเนี่ยก็ไม่ทำให้เครื่องสำอางเนี่ยเป็นคราบเลยนะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่แบบดีจริงๆนะคะแล้วให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าได้ดีนะคะตัวหนึ่งที่แบบว่าจะลืมเขาไม่ได้เลยนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เป็นยี่ห้อ Kiehl's นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ Ultra Facial Cream นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น skincare ที่เป็น counter brand แต่ราคาของเขาเนี่ยไม่ได้สูงมาก พอดีตัวนี้เกดซื้อที่อังกฤษนะคะ มันก็จะมีแบบว่าโลโก้ลอนดอนอยู่นะ ตัวนี้เป็น limited ปริมาณเข้ามาเต็มมากเลยนะ ตัวนี้เนี่ยปริมาณเข้ามาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็เป็นเนื้อครีมที่แบบว่าไม่ได้หนักหน้า ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เกดสามารถใช้ตอนเช้าได้ นี่คือใช้จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปซื้อซ้ำตัวนี้แน่นอนนะคะ กลุ่มของพวกมอยเจอไรเซอร์เนี่ย เกดจะไม่ได้เน้นการใช้มอยเจอไรเซอร์หรือครีมนะคะที่มีราคาสูงมากนะ เพราะเกดรู้สึกว่ามอยเจอไรเซอร์เนี่ยก็แค่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วเราใช้เราไม่ระคายเคืองเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่เกดจะไปเน้นในพวกของเซรั่มนะคะที่มันช่วยลดปัญหาของผิวหน้าเราต่างๆเนี่ยมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมอยเจอไรเซอร์เนี่ยเกดก็จะซื้อราคาที่มันเป็นราคากลางๆนะคะ หรือไปซื้อที่เป็น drugstore ไปเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีที่แบบว่า สามีเกดใช้แล้วก็ชอบด้วยนะคะ เพราะว่าเเขาสามารถใช้ตอนเช้าได้ก็ไม่ทำให้หน้าเนี่ยมันด้วยนะคะ ตัวนี้คือเป็นแบบว่าตัวแบบทำให้ผิวเนี่ยมันชุ่มชื้นเป็นตัวล็อกความชุ่มชื้นในผิวว่าชอบมากๆเลยนะคะในปีที่ผ่านมาเราก็มาในกลุ่มของเอ่อครีมกันแดดนะคะ เกดมีชอบอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองตัวนะคะแรกนะคะที่เกดชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็ใช้มานานมากเป็นสิบสิบเจ้าตัวของแบรนด์ชิเซโดนะคะเป็นรุ่นเป็นตัวอเนซ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะ พี เอ สี่บวกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเอ่อ ครีมน้ำนมเลยเบามากนะคะ ใช้ตอนกลางวันเนี่ยคือหน้าไม่มันหน้าไม่วอกนะคะ เป็นตัวที่ใช้แล้วชอบนะคะ ถ้าหมดเนี่ยเกดก็ซื้อซ้ำเรื่อยๆเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ชอบเหมือนกันนะ ก็จะเป็นยี่ห้อ Q เนี่ยจะเป็นรุ่น Ultra Light นะคะ Daily ยู วี Defense นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น High Protection นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนั่นเอง เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ คือพอเวลาทาไปนะคะ หน้าเนี่ยจะไม่วอกไม่ลอยเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เครื่องสำอางที่ลงหลังจากนี้เนี่ยเป็นคราบด้วยที่เกดใช้แล้วชอบนะ คือตัวนี้เนี่ยเกดซื้อไซส์ใหญ่มาเลยนะคะ หกสิบมิลลิลิตร ตัวนี้เนี่ยใกล้จะหมดแล้วล่ะ จะเห็นไหม ตัวนี้เนี่ยเหลือแค่ประมาณเท่านี้เองนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดหมดแล้วเนี่ย เกดก็คงจะไปซื้อตัวนี้ซ้ำอีกนะคะ เป็นตัวที่แบบว่าเออใช้แล้วชอบนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันด้วยนะคะค่ะเราก็มาถึงตัวผลิตภัณฑ์กลุ่มสุดท้ายนะคะ เกดไม่แน่ใจว่าควรจะเอามาใส่ไว้ในกลุ่มของ skincare หรือเปล่านะคะ ก็เป็นตัวที่อีกตัวหนึ่งที่เกดใช้มาแบบว่าหลายปีแล้วนะคะ แต่ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเกดก็ไม่เคยเอามาพูดถึงเลยนะคะ ก็คือเป็นตัวที่ทาจักแร้นั่นเองนะคะอ่าอย่างที่จะพูดถึงอ่ะคือตัวนี้เนี่ยชอบมากๆเป็นของยี่ห้อโดฟนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะยังไม่ได้เข้าไทยมานะคะ ตัวนี้เกดเอ่อไปซื้อมาที่อังกฤษนะคะ ตอนไปอังกฤษครั้งที่แล้วเนี่ยคือซื้อมาแบบเป็นสิบสิบขวดเลยนะคะ แล้วเนี่ยเป็นซากที่แบบว่าใช้ไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทิ้ง ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ทำให้จุกแร้เนี่ยดำด้วยนะคะ เป็นตัวที่แบบเนื้อเขา smooth เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าแห้งเร็วนะคะ ซึมไวนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เอ่อเป็นคราบติดที่เสื้อด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้จักแร้ดำนะคะ ตัวนี้นี่คือเกดใช้มาหมดแบบเยอะมากแล้วนับไม่ถ้วนนะคะ แต่ว่าไม่เคยเอามาพูดถึงเท่านั้นเอง ก็มีแบบร้าน pre-order ที่รับมาขายเหมือนกันนะ แต่ว่าเกดซื้อที่นู่นน่ะไม่แพงเลยแหละ ประมาณร้อยต้นๆเองนะคะ ก็แบบเป็นตัวที่ใช้เราชอบจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับ Favorite นะคะ ในช่วงปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครนะคะ ปีนี้เกดตั้งใจไว้ว่าเกดจะลอง skincare ใหม่ๆ ถ้าใครมี skincare อะไรที่อยากจะแนะนำให้เกดอะลองใช้นะคะ ก็คอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างมาพูดคุยกันได้ใน Product ตัวไหนที่เกดอธิบายไปแล้วเนี่ยไม่เคลียร์นะคะ ก็สามารถสอบถามนะคะที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะเกดต้องลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุก Subscribe นะคะ แล้วก็ทุกไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้เกดมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้เกดต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ